I gotta back it up, back it up, girl.
I like the way you work it, no diggity. I gotta back it up. Like the way you work it, no diggity. I like the way you work it, no diggity. I gotta back it up. Like the way you work it, no diggity. I gotta back it up. I like the way you work it, no diggity. I gotta back it up. I like the way you work it, no diggity. I gotta bag it up.
หยุดหยุด
เต้ยเต้ยเต้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เสียอาการเสียอาการ
เต้ย
เต้ยก่อนช่วยเต้ยก่อน
เต้ยเต้ย
อ่าเออต้องทำอะไรกับมันวะเนี่ย
เราต้องทำ
เมื่อกี้เมื่อกี้ใครกระโดดเอาโดนหัวเขาหรือเปล่า
ไม่ใช่น้องซึ้งน้องซึ้ง
ตอนแรกคิดว่าต้องพยุงตัวเองก่อนไม่ได้ต้องพยุงเต้ยด้วย
ตายแล้วตายแล้วมิลลิ
เบรกรายการขอไปกรี๊ดแป๊บหนึ่งได้ป่ะ
ทำไมเขาเจออันหนึ่งนิรุตเขาถึงต้อง
มาจากสวนทีเดียวเชียว
ใครที่ทำให้เต้ยร้องไห้ได้อะ
ชอบไหม
ชอบมาก ชอบพี่เหรอ
ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่
วิเคราะห์ครับวิเคราะห์มาครับเสียงที่ได้ยินครับ
อะไรอะอะไรอะ
คือเสียงแหบเสน่ห์มากค่ะ
แหบเสน่ห์
แหบเสน่ห์สุดๆเป็นนักร้องแน่นอน
นึกถึงใครบ้างนึกถึงใครบ้าง
โหแล้วพี่ลุกกันขนาดเนี้ยที่หนูคิดก็หายหมดเลยค่ะ ไม่พี่เต้ย
ชอบจังหวะหายหมดเลย
พี่เต้ยร้องไห้จริงเหรอคะ
ไม่พี่หยอดน้ำตาเมื่อกี้เนี้ย
เขานั่งรอแล้ว
เขานั่งรอเขานั่งรอแล้ว
เขาเหนื่อยแล้ว
เขานั่งรอเลยเหรอคะ
เขาเริ่มเหนื่อยแล้วฮะ
หวานว่าทางทีมงานต้องเอาออกซิเจนให้เขานิดนึงค่ะเพราะว่าเขาค่อนข้างเหนื่อยเดี๋ยว
ไม่ใช่ออกซิเจนให้เขาเอาให้เต้ยเถอะ เอาให้เต้ยเถอะ
นี่ในใจไม่คิดเหมือนกันนะว่าเราต้องมาชาร์เตอร์อ่ะ
เห็นไหมหนูบอกแล้วว่าเป็นใครก็ได้จริงๆด้วยอ่ะ
เจนไหนอายุประมาณเท่าไหร่
อายุโตกว่าหนูแบบสุดๆไปเลยค่ะ
เลขนำหน้า
สามสี่ห้าหก
สามสี่ห้านั่นชื่อถนนครับขอโทษที ให้พวกเราเริ่มบอกใบ้กันเลยไหม
อ๋อค่ะ
เขาเรียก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 
เขาเรียก
ไปดูใกล้ๆขออนุญาตไปดูใกล้ๆนิดนึง
ไปอีกแล้วเหรอ
โอ้ย เยอะไป
นานไปแล้ว
ตอนนี้ฝั่งเนี้ยฟินฝั่งนี้อึดอัดโคตรเลยเนี่ย นี่
แค่ไม่ต้องไปไม่เป็นไร สวัสดีค่ะ แก เกรงใจพี่บอย
Husband เออ husband
No no no
พี่การ ขออีกคนได้เปล่า
อุ้ย
ร้องไห้อ่ะ ลุกขึ้นไป ร้องไห้ขนาดนี้ต้องไปแล้วไป
ไวเตยร้องไห้อีกแล้ว โอ้ย ว้าย
เสียอาการหนักกว่าเดิม
มีกระดาษทิชชู่ไหมคะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ขอโทษนะ
ฮะ
เต้ยทำให้ชีวิตติ่งของเบาไปเลย
เอางี้ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับวันนี้นะ ไม่ยากเลยเอาตรงๆเลยดูจากอากัปกิริยาแล้วให้คุยกันเองเลยดีกว่าพูดคุยกับนักร้องหลังกำแพงด้วยตัวเองเลยครับ
สวัสดีค่ะ
ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ทำเอาเหล่าซุปตาฟินตัวแตกจนเสียอาการไปตามๆกันเลยครับเมื่อซุปตาระดับโลกอย่างแจ็คสันหวังมา